1. ผู้ที่มาออกกำลังกาย เดิน วิ่ง และปั่นจักรยาน โปรดสังเกตป้ายบอกทาง และใช้ช่องทางให้ถูกต้อง 2. ห้ามเล่นกีฬาทุกประเภทบนสนามหญ้า เนื่องจากจะทำให้หญ้าและแปลงต้นไม้ได้รับความเสียหายได้ 3. สวนสาธารณะเป็นสถานที่เพื่อการพักผ่อนของประชาชนส่วนรวม ห้ามใช้ม้านั่งสำหรับการนอนพักผ่อน 4. ห้ามนำสินค้าทุกชนิดเข้ามาขายภายในบริเวณสวนสาธารณะ 5. ห้ามแจกแผ่นพับ ใบปลิว หรือโฆษณาขายสินค้าต่างๆ ภายในบริเวณสวนสาธารณะ 6. ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาภายในบริเวณสวนสาธารณะ 7. ห้ามมั่วสุมส่งเสียงดัง และประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม ทาง
มา
สวนสาธารณะ
ซ้อมไหมอ่ะ
8. ห้ามเก็บกิ่งไม้ ต้นไม้ หรือเก็บสัตว์ป่าภายในบริเวณสวนสาธารณะ 9. ห้ามสูบบุหรี่ ดื่มสุรา เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ หรือของมึนเมาทุกชนิดภายในบริเวณสวนสาธารณะ 10. สำหรับท่านผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาเล่น โดยเฉพาะในบริเวณสนามเด็กเล่น ขอความกรุณาดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ทางสวนไม่รับผิดชอบต่ออันตรายใด ๆ ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของท่านเอง สวนสาธารณะเป็นของท่าน โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยค่ะ สวนกีฬารามอินทรา ขอขอบพระคุณประชาชนทุกท่านที่มาใช้บริการ และให้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อห้ามของสวนเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะ